สวัสดีทุกท่านครับผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนคุณประยูรนะครับตั้งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ครับรถนักท่องเที่ยวเข้ามาชมสวนแบบนี้เลยนะครับล้อมรอบด้วยทุเรียนหลากหลายเลยนะครับหลากหลายต้นเลย ครับนี่คือภายในสวนครับจะเป็นประมาณนี้ มีที่จอดรถแล้วก็มีทุเรียนให้ดูครับมีทุเรียนให้ชมนั่นแหละนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่สูงนะครับผู้ชมครับจากพื้นมาประมาณห้าสิบเซนติเมตรแค่นั้นเอง นะครับภายในก็จะมีคาเฟ่ มีทุเรียนนะสดๆจากสวน แล้วก็ที่สำคัญครับบรรยากาศแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบๆนี่ฮะ แบบนี้เลยครับ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก เป็นคล้ายๆกับหุบเขาลงไป พื้นที่ด้านล่างน่าจะสม่ำเสมอพื้นที่เรียบเลยนะครับ อ่าตรงนี้ดูครับ นะจะมีจุดชมวิวฝั่งนู้นครับเป็นคาเฟ่แล้วก็ของฝากอะไรต่างๆนะครับ อื้อหือ ด้านในก็เป็นประมาณนี้ครับอาชิคาเฟ่ มุมนั่งทานกาแฟแล้วก็บรรยากาศแบบนี้ครับ โอ้โห ลมเย็นนี่เนาะ โอ้โห หุบเขาแล้วก็บรรยากาศครับ ชิลๆ แบบสบายๆเลยครับผู้ชมครับ นี่ฮะโอ้โห นี่คือบรรยากาศจริงๆแหละครับ น่าดูน่าชมมากตอนนี้ขนาด สิบสองนาฬิกานะครับก็ อากาศยัง เย็นสบายดีอยู่นะครับ นี่ฮะ สวนทุเรียนคุณประยูรครับ หาได้ตามโลกโซเชียลต่างๆครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ฝากบรรยากาศ ภายในสวนครับแบบนี้นะครับเผื่อท่านใดที่มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวชม พื้นที่ แห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในสวนครับผม ทุเรียนหน้าสวนก็มีครับราคาสอบถามได้ โอเคครับผมหยิบบรรยากาศสวยๆมาฝากผู้ชมครับสำหรับ ท่านในท่านที่กำลังมองหาจุดเช็คอิน แล้วก็บรรยากาศสวนทุเรียนมาฝากกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ